ไพบูลย์พ่อมึงนะพี่ชัยดิ
อันนี้ทรงแสกกลางหรืออยากโดนแสกหน้าครับเนี้ยไร้ระยาอ่อน
โอ้โห อันนี้ทรงแสกกลางหรืออยากโดนแสกหน้าครับเนี่ยไรละยาอ่อนอ๋อแสกกลางครับพี่ผมเป็นสังกะตังเหรอถามมึงอะ
พี่มาลีตัวจริงปากอย่างเหม็น
โอ้โหมึงเคยมาดมเนี่ยเหมือนมึงเคยมาดมอ่ะ
ทำคีโมเป็นไงบ้างครับสู้ๆนะพี่
ทำเฮียอะไรคีโมอะไรคือคีโมกูยังไม่รู้จักเลยหาหากูไปทำมั่วเลยเนาะคีโมคีโม
ทำทรงแสกกลางแต่ฟันไม่แปรงอันนี้ก็ไม่เอา
รู้ได้ไงครับว่าไม่ได้แปรงฟันรู้ได้ไงครับคุณอยู่ใกล้ผมเหรอครับคุณถึงรู้อ่ะ ผมถามแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยรู้ดีอ่ะ
คอมีหนึ่งไหล่มีสองไหล่มากกว่าคอเพราะผมหล่อมากกว่าใคร
โอ้โห กล้าพูดเนาะ ไอ้เหี้ยหล่อหล่อมากกว่าใคร
ทำทรงแสกกลางแต่รักแร้เป็นด่างอันนี้ก็ไม่เอา
อ่าไม่เอาก็เรื่องของคนเถอะ อีเวนทรงยอมตามใจแม่ครับ
อันนี้ทรงผมแจ็คเกียร์ลีสหรือเกียร์หลุดครับนี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไร้ระยาอ่อน
เย็ด อะไรนะยาอ่อนอันนี้ทรงผมแจ็คกีลิหรือแจ็คกีอะไรน่ะ
พี่มาลีไปตัดผม
แจ็คเกียร์หลุดผมอะ
ไฟดับหรอครับเลยตัดมาแค่นั้น
เย็ดแจ็คกีเลียหรือแจ็คกีหลุดไอ้สัส
แสกกลางแบบนี้ระวังโดนเด็กช่างฟันหัวแบะนะครับ
มาวะครับเย็ดยอมโดนฟันหัวแบะ
ก่อนออกไปทำงานพี่พูดอะไรกับเมียบ้าง
มีชู้ไม่ว่า อย่าอุ้มกูไปฆ่าก็พอ
งูเหี้ยอะไรวะ มันใหญ่ขนาดนั้น งูใหญ่
แล้วเธอกล้ากุมมือฉันไหมล่ะหมุนตัวรอบหนึ่งเกาะฉันไว้ล่ะแน่นอนมันต้องดีกับที่เธอฝันไว้ดูยอดแดง
อันนี้ใหญ่กว่างู ใหญ่กว่างูอีกไอ้เหี้ย กูทนกูเป็นปลาไปกูทนไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
She said, hola, como está? She said, konnichiwa. She said, pardon my French. I said, bonjour, madame. And then she says,
ของเกิน
say, say, and I say, no, lay, lay. No matter where I go, you know I love 'em all.
แม่ ขอจุ๊บหน่อย
อืมไอ้เหี้ยฟันโคตรเหลืองเด้อ
Come on baby don't say that.
อืม โอ้โคตรเท่อะโคตรเท่อะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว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 เอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยตายทุกดอก เขาผอมแบบนี้ได้ยังไงวะ เขาผอมแบบนี้ได้ยังไง ไอ้มันจะหักเต่าหายขอหายไปนะผู้สาวไอ้นั้นเป็นลูกสาวสองมึงเจ้ามา ดน จนใจเห็นตัวแม่ใหญ่เท่าจนผมเขาจนพ้น อยากได้คนแก้มขาวๆคือเจ้าซอยเทแค่ โว้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 บ้อง บ้ บิมบัมบัมสิงสกาบิมบัมบัมบิมบัมบัมบิมบัมบัม บิมบัมบัมบิมบัมบัมบิมบัมบัมเสกาบิมอ้าว ไอ้เหี้ยเพลงโคตรมันเลยสัตว์
Eu achei genial o jeito que esses caras aí tá empilhando o pneu, gente. É uma criatividade, né? Porque... Opa, deu errado ali, pera aí.
ไม่ได้ดูครับตะกี้ไม่ได้ดูเลย ตะกี้ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูเลยตะกี้ไม่ได้ดู ไม่เห็นเลยไม่ทันไม่เห็น ไม่ทันเห็นแท็กอะไรมาก็ไม่รู้ตะกี้
ไปให้กำลัง มีกำลังใจยังครับ คุณหลาน
แบบนี้ดีกว่า
ไม่เอา อย่างนี้ดีกว่าปู่ชอบ เฮ้ยอะไร เฮียตกใจ
ไว้ปู่กับหลานคุย ปู่ ปู่กับหลานมายืนใส่ซอกคอกันอะ ปู่กับหลานบ้านใครไว้สัตว์ทำแบบเนี้ยกูถามจริงๆเหอะฮะไอ้เหี้ย แต่กูหายโอ้ยทำไม กูหายพี่หาย จะมีเสียงจุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บด้วย
มีกำลังใจยังครับ คุณหลาน
แบบนี้ดีกว่า
ไม่เอา อย่างนี้ดีกว่าผมชอบ เฮ้ยอะไร เฮียตกใจ
ปู่กับหลาน ปู่กับหลานคุย ไอ้เหี้ยเจ็บท้องเลยเหี้ยปู่กับหลาน โอ้ย
แต่นั่นแกล้งเขาดิเขากลัว เธอ อีเหี้ย เหี้ยโดนแน่ผู้หญิงโดนแน่ แกทำอะไรแฟนกูนะเว้ย มาทำเลยมาทำอะไร
หนูขอบคุณนะคะที่ทำคลิปให้หนูมีความสุขได้ทุกวันจะติดตามพี่ตลอดค่ะ พี่เอก
โดนเหมือนกูเลยไอ้เหี้ยโดนเหมือนกูเลยไอ้สัตว์
ผมเพิ่งเคยเห็นลิงกินเส้นครับ
คุย ไอ้เหี้ย โดนเหมือนกูเลยไอ้เหี้ย ดีนะ กูไม่โดนขนาดนี้ กูไหวตัวทัน
รู้หรือไม่ว่าจนถึงปัจจุบันนักเตะชื่อดังมากความสามารถอย่างลีโอเนล
เมสซี่
คนนี้ยังไม่เคยได้แชมป์ เอ็น บี เอ เลยแม้แต่ครั้งเดียว
What?
แล้วเขาจะไม่ได้ทำ เอ็ม บี เอ ทำคุยอะไรบอลไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยที่ผายแล้วว่ะ พี่ไม่ไหวแล้วพี่เหนื่อยมากเลยทุกคน ว้า ลง stream ไม่ได้สัตว์ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจริง
ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง
อันนี้ดูแล้ว อันนี้ดูแล้ว <laughs>
ฉันไม่ค่อยกินเหล้าแต่ถ้าเมาเป็นเพื่อนเธอได้เธอได้ไม่ต้องโซ่ในลาบหรือเรามากันได้ขอแค่นี้เทียบเจอกับฉันแบบนี้ฉันก็อยู่ได้ ยังเป็นน้องยิงกันทั้งฉันก็ยังไม่ได้
พี่มาลีร้องเพลงให้ฟัง
ขอให้แม่หม่อมกับพี่มาลีสบายดีนะครับโมศูนย์จุดหนึ่งหก
ได้ครับแต่ว่าร้อง ร้องตอนนี้อยู่สองคน Stay around me, you were the one who can find me. I wanna hear your song when all this shit is all.
อันนี้พี่ฟังแล้วพี่ฟังเยอะ
คิดว่าเธอมันเป็น safe zone มาเราเจอกันแต่ติดแต่ตอนนี้โต แต่จะตึงเลยต้องการเจออยากเป็นเจอเราทางมาต้องการโชว์ไม่อยากจะพูดเลยดีว่าเราเคยเสียงข้างกัน yeah และจะไปเคียงข้างใครแต่บอกฉันไม่มีสติลืมเลือน
อ่า อ่า
พี่โอนาน่าครับ เจอลิเวอร์พูลรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ Easy สุดๆครับ นึกว่ามาซ้อมยิงประตูกับเด็กนะ ยู สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ไม่มีความเฉียบคมเอาซะเลย นี่ขนาดผมต่อให้ใช้ส่วนที่ไม่ถนัดอย่างมือผมเนี่ย เซฟบอลในเกมนี้เนี่ย มันยังยิงกันไม่เข้าเลยครับ ฝากบอกนักเตะลิเวอร์พูลด้วยนะครับ พรุ่งนี้ให้ห่อข้าวกลางวันมานะ เดี๋ยวโอนาน่าคนนี้แหละจะสอนใช้เท้าในการทำประตูนะ
คนอะไรมีแก้มสีแก้เนื้อพี่
พอใจกับผลงานในวันนี้ครับ
ตี
อืมก็บ่ค่อยพอใจสักเท่าใดครับ
มีแก้มสีแก้มนะเออ
จะมากดถึงแปดลูกเลยวันนี้ แต่เสียดายครับนะ ตัวผมเจ็บค่อนข้างเยอะครับบ้านแอนฟิลด์แตกแน่นอนครับแล้วอยากจะฝากถึงคนออกราคานะครับ
คนเหนือ อันนี้
ว่ามันดูถูกกันเกินไปนะ
คนเหนือ
แกนเกิงอ่ะเฮ้อเป็นได้ฮักลิเวอร์พูลตายกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
คนเมืองคนเมือง
สมน้ำหน้าครับผม ก็อย่าไปฟังมันเยอะครับนะไอหัวโล้นเนี่ย มันก็พูดไปเรื่อยครับ ก็เห็นกันอยู่นะว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยมีแต่ลิเวอร์พูลครองบอลครับเพราะไอโอนาน่าเนี่ยมันได้บอลเยอะกว่านักเตะแมนยูทั้งทีมอีกครับ แต่อย่างไรก็ตามในวันเนี้ยไอ้นักเตะแมนยูมันก็สร้างคอนเทนต์ทิ้งไว้อยู่นะครับ อย่างไอ้ดารั่วเนี่ยนะ double ใบเหลืองสองวินาทีมันเป็นไปได้ยังไง รอบหน้านะมึงเอ้ยกูกลับไปที่กรงหมามึงกูจะตีให้แตกเลย
รู้หรือไม่เราไม่ควรมองช่างที่กำลังสร้างบ้าน
ทำไมวะ
เพราะกำลังสร้างมองข้ามไปก่อน
ตอนนี้กำลังสร้าง
โอ้ย โอ้ย โอ้เลวาน ต้องซื้อแล้วเนี่ย ต้องซื้อแล้วนะ ต้องซื้อมาอยู่มาแทนอองลีแล้วนะเนี่ย ใครมีเอลเลวันบวกแปดเดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยนะครับ ใครมีเลวันบวกแปดอ่ะ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของพรนะ
อะไรวะ อ่ายุบหนอพองหนอ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ หมดแล้วยังวะ หมดยังวะ
ใครบอกว่าลิงน่ากลัววะ ไม่เห็นน่ากลัวเลย โอ้ย
พ่อมึงเรียสัตว์น่ากลัวมากกว่าไอ้เหี้ยดู ฮัลโหลจริงนะเราอ่ะแล้วแอบจริงนะไม่มีนะมึงดูนี่ กูรู้มากนะเราอ่ะ ชอบกวนชาวบ้านอ่ะ
ไม่อยากดูแต่กดข้าวไม่หยุดเหลือจะเชื่อกับตาแก่คนนี้ เกมมิ่งเกียร์ไทยแลนด์บนเฟซด้วยเพิ่งสุ่มแจกคีย์บอร์ดไป เอฟ ซี มาลีได้ไปเฉย พูดยังนานหน่อยครับโรให้หนึ่งพันหน่อย
มึงไปสวดให้พ่อมึงนะ มึงเอาไปสวดให้พ่อมึงอะ
วันนี้เป็นวันจากไปของนายอิทธิเดชรามวิทุกคนร่วมไว้อาลัยครับ
จากไปพ่อกูแค่พักสายตา เขาไม่เรียกกันว่าจากไปหรอกเรียกกันดีๆเขาเรียกว่าพักสายตา
สตรีมไปไร้ประโยชน์
เราจะไปสบาย
เกมเมอร์เขามีการพักสายตาไอ้เหี้ย เขาจ้องหน้าจอตลอดเขาก็ปวดตาดิ รักคนดูไงห้าทุ่มไง
ไหลตาย
ไหลตายพ่อมึงอะแบนเราไปดิ
พี่ระวังหล่นนะ
อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
เสียงใครอะ
ขณะนี้หลวงลีที่ได้บวชให้แก่แม่ตนเอง
อ่าดูนะครับแปะดูนี่เซฟยังไงนะแปะอ่าอ่าเอามือชกลูกบอลสภาพ
เขาทำได้ไงวะ เขาทำได้ไงวะ ตะเกียบเขาทำได้ไงวะ ฮะ
เธอลองคิดสิ I give you anything lipstick or money Call me Mister Breezy be my lady ถ้าเธอน่ารักไม่จริงไม่ต้องมา call me baby
เธอไม่ใช่มากมากไม่ใช่ผู้ชายลันลาเธอบอกผู้ชอบเธออ่อนหวานพูดจาค่ะค่ะ หมดหมดหมดแล้วนะหมดแล้วไม่ดูแล้วนะไม่ดูละ โอ้โหอะไรเนี่ย
Stop, don't talk to me, loser lame, I wanna be like oh, totally.
โอ้โห ไอ้สัตว์ ไม่ให้กูพักให้กูผ่อนบ้างเลย
ฮัลโหลครับ ดิงดิงโอโอรสคือใคร
ดิงครับพี่มตกภาษาไทยป่ะครับ
อะ
ดิงครับดิง
โอ้ยพี่พักบ้างดิ
ที่ย้อนมาจากหัวใจ
น่ามีตอนมันเป่าขุยเนาะ น่ามีเนาะ
สำหรับเชฟเย่แล้ว ขาหมูรมควันในหมู่บ้านชาวนามีรสชาติที่ดีที่สุด
อะไรอ่ะ
และเขายังรู้อีกว่า ในอำเภอจินหัวมณฑลเจ้อเจียงมีขาหมูที่มีชื่อเสียงยิ่งกว่า เนื้อสีแดงตัดกับมันสีขาว มีกลิ่นหอมและรสชาติเข้มข้น
<laughs> หมูกรอบแดกไม่ได้ ทำทำไมอะ เออ หมดแล้วครับไม่มีอะไรแท็กมาละไม่มีอะไรดูละ เห็นเด็กสองคน เด็กสองคนเฮียอะไร อย่าตลกน้อง เฮีย ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตีหนึ่งสักตีหนึ่ง <coughs> ตีหนึ่งเนี่ยตีหนึ่งนิดๆเนี่ย พี่มีซ้อมจริงๆนะครับพี่มีซ้อมนะน้องพี่มีซ้อมครับพี่เป็น ท็อปไอ้นี่ครับ ไอเขาเรียกว่าอะไรพี่มีซ้อมกับเทพศิรินทร์พี่นัดซ้อมกับเทพศิรินทร์พี่อะกรุงเทพคริสเตียน แล้วพี่เตะฟุตบอลกับเทพศิรินทร์เดี๋ยวเทพศิรินทร์มันมันว่างตอนนี้ไง แต่อยู่ข้างไอ้นี่สะพานพระรามห้า อยู่อยู่ตรงไอ้เนี่ยวงเวียนพระรามห้าเลยจะจะมีสะพานอันมันตรงเกาะกลางอ่ะเออนั่นแหละสนามฟุตซอลพี่เล่น พี่ซ้อมฟุตซอลพี่ซ้อมฟุตซอล ซ้อมฟุตซอล มั่วจัดอะไร วงเวียนสะพานพระรามห้าไอ้สัตว์มั่วอะไรมันมีน้องกาย ไอ้เหี้ย กูไปบ้านพี่แม็กมาบ่อยกูรู้ดิ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
มี
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณน้องไอซ่าครับกีปห้าซับครับผมขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณจากใจจริงนะครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขับผ่านทุกวันวงเวียนพระรามเอ้ยสะพานพระรามห้าวงเวียนใหญ่อะวงเวียนพระรามห้า วงเวียนใหญ่อะ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
เห็นบอกเนย์มาร์ยี่สิบสองไม่มีคนดักอ่ะพี่ได้แล้วครับได้มาแล้วซื้อแล้ว
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอน้องไอซ่ามีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอสมความปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่มีมารผจญและอุปสรรคใดๆเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตนะครับเป็นรักครอบครัวทุกคนส่งอะไรมาคืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับขอบคุณมากครับแล้วผมอ่ะสะพานพระรามสองก็ได้ สะพานพระรามสองใต้สะพาน
อ่ะนี่มาแล้วมันนอนเองเลย
อุ้ย อ่ะมา
มาละ The wheels on the bus go round and round And
เป็นตัวตุ๊กตุน
drop drop มือถือทิ้งให้ผมไปยึดมือถือไปในตัวหน่อยได้ไหมไม่ไม่มันแจ้งเตือนอะมันปัดมาหาผมเหมือนพ่อมันไฟไหม้ตายอะ
มันไปเรื่อยพี่อยู่กรุงเทพน้องพี่อยู่กรุงเทพ กูอยู่กรุงเทพเนาะ กูจะโม้ว่ามึงอะไรนะ พี่อยู่กรุงเทพพวกพี่พี่ไปบ้านพี่มงบ้านพี่แม็กพี่รู้ดิ <coughs> พี่รู้พี่รู้พี่จำทางได้ เอาจริงๆอะราชพงษ์ราชพฤกษ์ถิ่นพี่ แถวแถวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ สามสี่ห้าแถวสามสี่ห้าถนนสามสี่ห้าหน้าถิ่นพี่ พี่ตูนนี่ก็รุ่นเดียวกัน พี่ตูนนี่ก็เป็นนี่น่ะแต่เขาแก่กว่าพี่ปีหนึ่งแค่นั้นเอง แต่พี่ก็เคารพเขาไง แต่ถิ่นพี่ แต่เรื่องความแข็งพี่แข็งกว่าเขาอยู่แล้วล่ะ พี่น้องพี่ตูนอะ เอาจริงๆจริงๆพี่แข็งกว่า เดี๋ยวมีซ้อมบอลครับเดี๋ยวต้องขับรถไปซ้อมบอลนี่นะโอ้ยอ่ะ